มันสิกินอยู่ดอกแม่ ฮะ ข้าวเหนียวเบิดไป ยังอยู่
อร่อยไหมลูก อร่อยมากไหม โอ้เก่งจังเลย อืมมมมมมอร่อยอร่อย อร่อยมาก โว้ โว้คำใหญ่ด้วย เอา เอา ก้มลงก้มลง ก้มลงจังหน่อยลูกก้มลงเก่งมากเออเก่งมากโอ้มุมมามุมมา
ไปตบหัวอ้ายซะ
<laughs> สรุปใส่ซ้อนหรือใส่มือดี
มันเป็นหยังกินแพง
บ่รู้ ไม่ไม่ไม่
อร่อยไหม โว้ โอ้ยสิไปกินไงมาเนาะใส่ซ้อน ใส่มือดีกว่าไหม สิใส่มือหรือสิใส่ซ้อนลูก
ชอบ มือนะครับ
นั่นน้องมันกดได้หรอเอาจุ่ม
โอ้ย
โอ้ยแพงไปให้น้องแจก
อ่ำ
น้องหยุมแล้วน้องก็ย่างเลยอ่ะ
น้องแจกให้น้อง กินมาม่าน้ำมัน อยากกินบ่ กินมาม่าน้ำเย็นบ่
นบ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 
ยืนกันอ่ะยืนกันเนอะ ยืน